สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี Channel นะฮะ คลิปนี้ก็มาอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับ Yamaha PSR เอส เจ็ดห้าศูนย์ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ขอต้อนรับสู่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดนะครับ ลูกค้า ห่อดีมากๆครับ ขอชมเชยครับเนี่ยครับกว่าจะแกะออกหมดได้นะฮะ โอ้โหแบบสุดยอดเลยครับในเรื่องการห่อ นี่นะฮะห่อโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยนะฮะ บริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับผม อันนี้ร่องรอยการส่งขาดนิดนึงครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ ลูกค้านะครับส่งมาให้นะฮะผม แบบไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็เลย มอบให้กับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีเพื่อจะหาคนที่มีใจรัก Yamaha PSR เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ พร้อมเสียงแซมจังหวะนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อแซมจังหวะกับทางบ้านดนตรีไปนะครับ เดี๋ยวเปิดดูพร้อมกันนะฮะ Yamaha PSR เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ โอ้โห ยังห่ออีกชั้นนะฮะ ยังห่ออีกชั้นเลยนะครับ ห่อดีมากเลย สุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวหาอะไรมาแกะก่อนแป๊บหนึ่ง ครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวคัตเตอร์ตัดนิดหนึ่งนะฮะ นิดหน่อยนะฮะ จิ๊กจิ๊กจิ๊ก จิ๊กจิ๊กไปนะฮะ นิดหน่อยนะครับผม
วันนี้ค่ายเก่งได้ตังค์พันเก้าด้วย
จึ๊กนะฮะ จึ๊กนะฮะ กับ Yamaha PSR เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผู้ใช้เป็นข้าราชการนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ คือช่วงนี้ต้องการจะใช้เงินก็เลย ขอปล่อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาใหม่ครับผม คนที่ชอบเล่นอยู่แล้ว ผมว่าไม่ ไม่นานเกินรอก็ต้องอยากซื้อใหม่ นี่นะครับ สภาพเครื่องนะฮะ สวยงามนะครับผม นะฮะ สวยงามสวยงามสวยงามนะฮะ ถือว่า ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับสำหรับเครื่องนี้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับเจ็ดห้าศูนย์นะครับผม พร้อมเสียงแซมจังหวะนะครับ กับกระเป๋าใบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้ Yamaha PSR เอส เจ็ดห้าศูนย์ ไว้ใช้นะครับผม กินกลางมาหาผมได้เลยนะฮะ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งสอง ห้าแปดสี่เก้า นะครับ อย่าลืมนะครับผมของมาไวไปไวนะฮะ ยิ่งของสวยๆอย่างนี้ยิ่งอยู่ไม่นานนะฮะ นะฮะ อยู่ไม่เกินวันสองวันก็ไปอีกนะฮะผม นี่ครับ นี่ครับเจ็ดห้าศูนย์เครื่องนี้นะครับ สวยงามมากนะครับผม ไม่แพ้เครื่องนู้นเลยนะฮะ นี่ครับ ใครสนใจกิ้งกลางมาได้เลยนะครับผมเจ็ดห้าศูนย์อีกเครื่องหนึ่งก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับอยู่ในลังแล้วนะครับ พร้อมส่งพรุ่งนี้ ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับผม อ่ามาดูได้นะครับสำหรับ Yamaha PSR เอส เจ็ดห้าศูนย์ นะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับผม แล้วก็รอบหน้าอาจจะเป็น เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับที่จะเข้ามานะครับ หรือกับ Yamaha Tyros นะฮะ นะฮะใครสนใจก็ อย่าช้านะครับของสวยๆอย่างนี้มาไม่นานนะครับไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยครับ นะครับ บอกได้เลยครับชัดเจนครับชัดเจนนะฮะ อ่าโอนปุ๊บส่งปั๊บทันทีนะครับผม นะครับส่งทาง เจ เอ็น ที นะครับผม ส่งได้นะครับผมบริการเสียงแซมจังหวะแล้วตัวนี้ให้กระเป๋าไปพร้อมเลยนะครับ นี่ครับกระเป๋ายามาฮ่าอย่างดีนะครับ อืม มี bubble มี soft case ป้องกันนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์ ให้คะแนนไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ขี้เหร่เลยนะฮะ อ่าอย่ารอช้าครับไม่ต้องลงเลยสงสัยนะฮะ กิ้งก้างมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีปากพนังครับ กับ Yamaha PSR เอส เจ็ดห้าศูนย์ สวัสดีครับ